สวัสดีครับผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมมาที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วเดินมาเที่ยวที่แถวๆตลาดขายของวังหลังแล้วก็เดินมาจนถึงนี่เลยครับวัดระฆังโฆสิตารามของกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ผมไม่ได้พามาไหว้พระแต่ผมจะพามาดูสิ่งที่มีอยู่ในวัดก็คือบ้านของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งนะครับบ้านของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งลองดูซิว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับไป สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้สวัสดีครับผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมมาที่โรงพยาบาลศิริราชและเดินมาเที่ยวที่แถวๆตลาดขายของวังหลังแล้วก็เดินมาจนถึงนี่เลยครับ วัดระฆังโฆสิตารามของกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ผมไม่ได้พามาไหว้พระแต่ผมจะพามาดูสิ่งที่มีอยู่ในวัดก็คือ อ่าบ้านของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งนะครับบ้านของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งลองดูซิว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับอันนี้ก็คือบ้านของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งนะครับหรือว่ายกตั้งแต่ที่ท่านยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์ตอนนั้นยังเป็นอ่า โหตายแล้วจำชื่อท่านไม่ได้จำชื่อในหลวงรัชกาลที่หนึ่งไม่ได้ชื่อก่อนที่จะขึ้นครองราชย์นะก็จะมีเดิมชื่อนายทองด้วงแล้วก็มาชื่อ อ่า แอบลืมชื่อ อันนี้เป็นบ้านของเขาตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์นะแต่ขึ้นครองราชย์ก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ แค่นี้ครับไม่ใหญ่เทียบกับตัวคนแล้ว เดิมนาทีนี้เขาปรับเปลี่ยนให้เป็นหอพระไตรปิฎกของทางวัดนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันว่า บ้านของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะ น่าจะผุพังแล้วน่าจะมีการซ่อมแซมบำรุงจนกระทั่งอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้นะนี่คือใช้คำว่าสภาพเดิมดีกว่า แต่ไม่ใช่ไม้เดิมมีไม้เดิมอยู่ข้างในอยู่ไม่กี่ชิ้นเดี๋ยวจะเข้าไปชมกันนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปชมด้านใน บันไดขั้นค่อนข้างห่าง นี่ครับ ก็จะแบ่งเป็นสามช่วงช่วงตรงกลางนะครับแล้วก็โซนทางด้านขวามือ ตอนนี้ก็ปรับปรุงให้เป็นหอพระไตรปิฎกข้างในนี้ก็จะเก็บพระไตรปิฎกแต่เดิมตรงนี้เป็นที่ เสวยเป็นที่ รับแขกเป็นที่ ติดต่อราชการเวลาที่คนมาติดต่อนะ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องบรรทม ฝั่งนี้ก็เป็นห้องบรรทม อึ๊บ พระวาดนี่เดิมไม่มีนะครับเท่าที่ผมได้สำรวจสอบถามข้อมูลพระวาดนี่ทำใหม่ แต่ทำใหม่ก็เก่าแล้วนะ ถึงแม้จะทำใหม่แต่ก็เก่า กล้องจับภาพไม่ได้ มีทุกด้านเลยนะเนี่ย มีทุกด้าน อันนี้เป็นโซนทางด้านห้องบรรทม นี่จัดว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ของคนยุคสมัยเมื่อสักสองสามร้อยปีที่แล้วนะ จัดว่าเป็นบ้านหลังใหญ่แต่นี้จนพวกเจ้าขุนมูลนาย ชั้นสูงเลยล่ะบ้านลักษณะแบบนี้นะครับ เอ๊ะมันผมเคยมาแล้วเห็น อ่าชิ้น ชิ้นของ บ้านที่เป็นไม้เก่าเหมือนเคยวางโชยอย่างนี้แต่วันนี้ไม่มีแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ดมกราคม ปีหกห้าวันนี้ไม่มีแล้วผมเคย มาแล้วเห็นไปชมหลายล้อมด้านนอกกันหน่อย ไม่ต้องคอยอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ประตู โอ้งดงามวิจิตร ระเบียงด้านนอกก็ก็นิดหน่อยนิดหน่อย ด้านหลังบ้านน่ะ บ้านหลังนี้ก็อยู่ใกล้กับพญาตากสิน พญาตากหรือว่า พระมหากษัตริย์สมัยกรุงธนบุรี บ้านหลังนี้กับบ้านของพระมหากษัตริย์ของกรุงธนบุรีอยู่ใกล้กัน นี่ตรงนี้วัดระฆังถัดไปหน่อยก็จะเป็นวัดอรุณ วัดอรุณนี้ก็จะมีพระเก่งคู่พระเก่งคู่ก็จะเป็นที่อยู่หรือว่าเป็นบ้านเป็นที่ประทับของ พระเจ้าอยู่หัวสมัย ธนบุรี อันนั้นก็ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ซะทีเดียวแต่ก็จัดว่าใหญ่ของคนยุคนั้นนะนะ อันนี้บริเวณด้านข้างมีนกพิราบอย่างเยอะเลย ประตูก็มีการปิดทอง เป็นรูปเทวดา ทุกบาน ถ้าผมถูกหวยผมจะปลูกบ้านทรงแบบนี้ดีกว่าถ้าจะเย็นดี อันนี้ บรรยากาศหน้าบ้านก็ดูร่มรื่นดีครับมีต้นสาระมี ต้น หยังวะไม่รู้จัก บรรยากาศร่มเย็น อันนี้ก็เป็นโซนด้านใต้ถุน ก็หลายเสาอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ยี่สิบสี่เสาหกสี่ยี่สิบสี่เสานี้น่าจะเป็นเสาทำใหม่เสาเดิมน่าเป็นเสาไม้ อันนี้เป็นไม้ตรงกลางที่มีปูนล้อม ทุกเสาเลยทุกเสาเป็น เป็นไม้ เป็นไม้แล้วก็มีปูนล้อม อืมอันนี้เป็นการซ่อมแซม หลังก็ไม่ใหญ่มากน่าจะระดับ อืม ด้านหลังมีเจดีย์ด้วยนะ มีเจดีย์ ก็เชิญชวนทุกคนมาเยี่ยมชมวัดระฆังนะครับแล้วก็มา ชมหอพระไตรปิฎกของวัดระฆัง จะได้ชมบ้านของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ หลังนี้นะครับ ก็ได้สักการะหลายๆอย่างมาเที่ยวชมไม่ผมว่าไม่เสียโอกาสได้มาเดินเที่ยวเดินชมแต่หาที่จอดรถยากนิดนึง มาจากที่นี่เราก็ต้องได้ไป วัดอรุณต่อเนี่ย เที่ยวชม กรุงเทพมหานคร ศิวิไล ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สวัสดีครับ อ่าหลังจากที่ได้ชมบ้านแล้วก็มาชมนี่ครับบรรยากาศราย ล้อมของวัดนะครับ นี่เป็นโบสถ์หลังเก่า แล้วก็โบสถ์หลังใหม่โบสถ์หลังใหม่สร้างได้สวยมาก ซุปเปอร์วิจิตรงดงาม เดี๋ยวมองชมมุมที่มองเห็นองค์พระประธานด้านใน นี่ ข้างในงดงามมาก หน้าจอมองไม่เห็น นี่ บูชาทำบุญพระประจำวันเกิด เติมตะเกียงชีวิต เติมไฟตะเกียงของชีวิต นี่ นี่เป็นพระเสมามีสองใบ สองใบหรือสององค์ใช้คำสรรพนามผมไม่มั่นใจใช้คำว่าอะไร ก็จะแปลความหมายได้ว่าพระเสมาที่อยู่รายล้อมของโบสถ์ มีสองใบเช่นนี้ก็จะแปลความหมายว่านี่คือวัดหลวง นี่คือวัดหลวง เส้นทางก่อนจะเข้าพระอุโบสถก็จะมีวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญของประเทศไทย อยู่สองด้านของก่อนที่จะเข้าโบสถ์นะครับ จะมี องค์รูปเหมือนพระเกจิอาจารย์ดังของประเทศไทยนะครับ ก็มีคนมาสักการะ บูชากันเยอะอยู่ วัดระฆังโฆสิตาราม สัญลักษณ์เด่นชัดเลยก็คือระฆัง เขาทำระฆังองค์ใหญ่มาก ระฆังใช้คำสรรพนามว่าอะไรองค์หรืออะไร ไม่แน่ใจไม่รู้ซะละ
ระฆังใหญ่มาก
มีคุณลุงมาขายของด้วย นี่ ระฆังทอง คล้องใจ มันมีโรงเรียนสตรีวัดระฆังอยู่ในเขตพื้นที่ของโรงเรียนด้วยนะโรงเรียนสตรีวัดระฆัง ส่งลูกชายมาเรียนได้ไหมเนี่ยโรงเรียนสตรีวัดระฆัง เนี่ยไปริมน้ำผมแนะนำให้นั่งเรือมานะใครไปหาที่จอดรถบริเวณท่าเรือที่ไหนก็แล้วแต่แล้วก็นั่งเรือด่วนมา เป็นเรือแบบใหม่เรือไฟฟ้า <laughs> เรือเรือไฟฟ้าไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ เดี๋ยวไปชมด้านริมน้ำบรรยากาศหน้าวัดระฆัง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โหบรรยากาศร่มเย็น ได้มองเห็นปราสาทวัดพระแก้วมรกตแล้วก็พระบรมมหาราชวัง ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำกับวัด ระฆัง นี่ได้เห็นเจดีย์วัดอรุณ เจดีย์วัดอรุณโอ้ยผมว่ามาคุ้มค่าครับมาได้ชมบรรยากาศหลายอย่างได้ดูกองทัพเรือด้วยนะมีกองทัพเรือ อันนั้นเป็นฝั่งสะพานปิ่นเกล้าโรงพยาบาลศิริราช นี่บริเวณท่าน้ำของวัดระฆังก็จะเห็น รูปปั้น สมเด็จพระจันทร์โต ใหญ่เด่นเป็นสง่า อยู่ริมน้ำ อาเชิญชวนทุกคนมาสักการะ พระที่วัดระฆังนี่นะครับ เชิญชวน แนะนำให้มา บ๊ายบาย